สวัสดีค่ะ ทอมโบเวอร์ นักเขียนประวัติศาสตร์ราชวงศ์อังกฤษ อ้างเมแกนอยู่เบื้องหลังหนังสือบันทึกความทรงจำของเจ้าชาย Harry เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เดอะซันรายงานว่า ทอมโบเวอร์ นักเขียนชีวประวัติราชวงศ์อังกฤษ กล่าวในรายการ Good Morning Britain ถึงหนังสือเล่มดังกล่าว ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในอังกฤษ นั่นคือหนังสือบันทึกความทรงจำของเจ้าชาย Harry ที่ถูกตั้งชื่อว่า SPARE หรือตัวสำรอง ซึ่งเตรียมวางจำหน่ายในเดือนมกราคมปีหน้า โดยทอมโบเวอร์อ้างว่าเมแกน มาเคิล ดัชเชสแห่งซัสเซก ชายาของเจ้าชาย Harry ดยุคแห่งซัสเซก คือผู้อยู่เบื้องหลังหนังสือเล่มนี้ อีกทั้งยังเชื่อว่าเมแกนเป็นคนกำหนดหัวข้อประเด็นต่างๆ ในหนังสือ SPARE ด้วย ทอมโบเวอร์ นักเขียนผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์อังกฤษ ยังแสดงความคิดเห็นว่าเมแกนอ่านทุกคำในหนังสือเล่มนี้จริงๆ เมแกนเป็นคนฉลาดมาก และมีความซับซ้อนสูง ทอมโบเวอร์กล่าวพร้อมกับต่อว่าดัชเชสแห่งซัสเซกต่อ โดยอ้างว่าสมาชิกชั้นสูงของราชวงศ์อังกฤษ มองเมแกนว่าเธอมาที่นี่เพื่อสร้างชื่อเสียงและทรัพย์สิน และกลับไปอเมริกา ซึ่งเธอกำลังหาประโยชน์จากตำแหน่งในราชวงศ์